สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel นะครับวันนี้เราจะอีกหนึ่งอาการเสียนะครับของการ์ดจอตัว Power Cooler ก็คือของตัว Body ตัวนี้นะครับก็คือเป็นของ การ์ดจอ RX 4704 จริงนะครับอาการเสียของเขาเนี่ยโดยรวมๆแล้วก็คือ เปิดไม่ติดนะครับหรือว่าเปิดติดภาพไม่ออกนะครับหลังจากที่เรามาไล่เช็ควงจรไฟแล้วนะครับก็คือจะมีไฟที่มันออกก็แค่ ชุดนี้ชุดเดียวนะครับก็คือไฟ 0.9 โวลต์ครับส่วนชุดอื่นๆนี้ก็ ออกมีไฟแรมออกด้วยครับ 1.5 โวลต์นะครับชุดอื่นก็ออกปกติครับพวก 12 โวลต์นะครับที่จะมีไม่ออกเลยนะครับก็คือมีชุดของหม้อแปลงของนี่นะครับที่เป็น R22 นี่ก็คือเป็นหม้อแปลงของชุด GPU นะครับ พอเรามาไล่เช็คแบบอย่างละเอียดละเอียดนะครับก็จะมาเจอนะครับว่าจะมีตัว IC ที่เอาไว้คุม MOSFET นะครับก็คือตัวนี้นะครับมันลงกาวอยู่นะครับ วิธีเช็คยังไงนะครับก็คือให้เอามิเตอร์จับกาวขาหนึ่งนะครับแล้วก็มาจับขา gate ของ MOSFET ขา4นะครับขา4ก็คือขานี้ ขานี้นะครับ ขานี้ขาที่4นับไปนะมันจะมีขามาครับขา1 2 2 3 4กับขา4นะครับ ถ้าเกิดว่าขา gate ของ MOSFET ตัวไหนนะครับที่มันลงกาวก็คือ IC ตัวนั้นเสียนะครับขั้นตอนการเช็คเลยก็คือให้เรายกตัว IC ที่มันเสียออกนะครับเช่น แบบนี้นะครับยกออกไปแล้วเราก็ มาวัดขา gate อีกทีหนึ่งนะครับเราถ้าเกิดว่าวัดขา gate แล้วมันหายกาวเนี่ยก็แสดงว่าตัว IC เสียนะครับแต่จะไปถึงขั้นตอนการที่เราจะเช็ค IC เสียไม่เสียนะครับลูกค้าเพื่อนๆที่ซ่อมเองนะครับก็ ต้องคร่อม MOSFET กันนะครับว่า MOSFET มันช็อตหรือเปล่านะครับซึ่งเคสนี้นะครับ MOSFET ไม่ช็อตนะครับเพราะว่า 12 โวลต์มันเข้าบอร์ดนะครับเราก็เลยตัดเคสแรกออกไปนะครับก็คือไม่เกี่ยวนะครับ แต่ของเขาเนี่ยก็คือจะมีไฟพวกนี้ไม่ออกชุด GPU เลยนะครับเราก็เลยต้องมาหาสาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับทำไมไฟถึงไม่ออกชุด GPU เลยซึ่งเราก็ได้มาเจอนะครับว่าตัว IC ตัวนี้มันเสียนะครับก็คือตัวนี้นะครับ8510นะครับก็คือ IC ตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาลองทำการเปลี่ยนอะไหล่ตัวนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นของลูกค้าที่ส่งมาจากต่างจังหวัดครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้ใส่ แล้วเราก็จะมาเทสกันอีกครั้งนะครับอันนี้เราไม่ได้มาวัดกันให้ดูนะครับเรามาอธิบายไปเลย ถ้าเกิดว่าใครที่เจอการ์ดจอรุ่นนี้ Power Cooler X4704 จิกเปิดไม่ติดนะครับพัดลมหมุนนะครับลองมาเอามิเตอร์จับแบบ จับดูนะครับว่ามีขา gate ขาใดขาหนึ่งมันช็อตหรือเปล่านะครับก็ขั้นตอนง่ายๆคือยกไอ้ตัวนี้ออกนะครับแล้วก็มาออก ถ้าวัดแล้วมันช็อตนะครับ <laughs> ให้ลองยกเอา IC นี้ออกนะครับ แล้วก็ไปวัดขา gate อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นวิธีที่ไม่ได้ยากเลยนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับ ใครที่เจอการ์ดจอรุ่นประมาณนี้ก็ลองทำดูนะครับ โอเค เดี๋ยวร้านก็จะลองเปลี่ยนตัว IC ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราค่อยมาโม้ต่อนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้การ์ดจอตัวนี้มันเปิดไม่ติดนะครับ โอเค ไฟชุด GPU ไม่ออกเลย เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันไฟมันจะมาหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตัว IC ยังอยู่ในแพ็กเกจอยู่เลยนะครับผม ก็จะเป็นของตัว power cooler ตัวนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งว่ามันได้หรือไม่ได้แล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยน IC เสร็จแล้วนะครับ IC ที่คุม MOSFET นะครับ ก็คือตัว IC ตัวนี้นะครับไอตัวนี้คือตัวเดิมนะครับ ตัวใหม่คือตัวนี้นะครับ ดูจากเนื้อสีนะครับ เนื้อสี สีจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ อันนี้คือจะตัวใหม่นะครับ ถ้าเป็นสีเดิมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นสี <laughs> เหมือนสีตัว IC คนละสีเลยครับ อันนี้จะสีออกจากเข้มๆหน่อยนะครับ โอเค ก็จะเป็น IC เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเราลองซูมกันให้ดู ครับ เป็นเบอร์ 8510 นะครับผม ล็อตผลิตจะคนละล็อตนะครับ เห็นไหมครับ 075-40 นะครับ อันนี้ 010-13 เห็นไหมครับ อันนี้ 310-13 ไม่ใช่0นะ <laughs> เป็นล็อตผลิตนะครับ ตรงกลางน่าจะเป็นล็อตผลิตนะ เห็นไหมครับ 310-13 อันนี้ 310-13 นะครับ อันนี้ก็ 310-13 มีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวแรกที่เราเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นเบอร์ 075-04 นะครับ ซึ่งเป็น แต่ที่เราดูนะครับ เราจะดูเบอร์แรกนะครับ คือเบอร์บนนะครับ เป็นเบอร์ 8510 นะครับ ก็โดยรวมแล้วก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองทำการ test กันอีกครั้งนึงนะครับว่า จากของเดิมเนี่ยที่ภาพมันไม่ออกเนี่ยคือภาพมันจะมาหรือเปล่านะครับ ที่ภาพมันไม่ออกเพราะว่าชุดไฟชุดนี้นะครับ มันไม่ออกเลยนะครับ พอเรามาวัดขา gate เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือมันมีขา gate ก็คือขา MOSFET นะครับ คือลงกาวอยู่ก็คือขา4ปกติขา4เราต้องไม่ลงกาวนะครับ ต้องเป็นขาที่มีความต้านทานหรือว่าต้องไม่มีกาวนะครับ คือมันต้องเป็นขาที่มา trig กับตัว IC ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดมันลงกาวแสดงว่าตัววงจรมันมีปัญหานะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายต่อ เดี๋ยวเราก็จะทำการ test ดูก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการต่อเข้ากับ riser เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเช็คกันอีกครั้งนะครับ ว่าภาพมันออกหรือเปล่านะครับ โอเค เราจะทำการ on กัน ดูอุปกรณ์ว่าเราได้เสียบแน่นแล้วนะครับผม โอเค เราทำการ on กันนะครับ เรามาดูภาพนะครับว่ามีภาพหรือเปล่า โอเค ก็มีภาพนะครับ ไม่ได้ต่อจากคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ต่อจากการ์ดจอนะครับผม โอเค ปิดไปแล้วลองเปิดอีกครั้งนึงครับ เปิดใหม่นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปอาการกันแล้วกันนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ อาการเสียของตัวนี้ที่ลูกค้าส่งมาก็คือเป็นอาการการ์ดจอเปิดติดไม่มีภาพนะครับ พอเรามาเช็คทางร้านเนี่ย ร้านได้มาเช็คเลยครับ เราก็อันนี้คือสรุปเลยนะครับ ก็คือตัวที่มันมีจ่ายไฟก็คือ 12 โวลต์จากด้านบนด้านล่างนะครับ มีทั้งคู่นะครับ พอเรามาเช็คไฟ 0.9 โวลต์ก็มีนะครับ แล้วก็เราก็มาเช็คที่ไฟแรม ไฟแรมก็มีไฟนะครับ แต่ที่มันจะไม่มีเลยก็คือเป็นตัวที่ของเป็นไฟเลี้ยงชุด GPU นะครับ ซึ่งจะไม่มีไฟเลี้ยงเลยนะครับ เราก็เลยมาทำการวัดที่ตัวอุปกรณ์แต่ละตัวนะครับ เพราะว่า มาวัดขา gate นะครับ ก็เอามิเตอร์จิ้มที่ขา gate คือขา 4 นะครับ เช็คขา gate นี่เป็นการเช็คตัว IC นะครับ ว่า IC แต่ละตัวเนี่ยมันเสียหรือเปล่านะครับ ซึ่งพอเราไล่เช็คมาที่เราบอกไปตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือ เรามาเจอขา gate นะครับ ขา gate ก็คือขานี้นะครับ ขานี้ ขานี้นะครับ ขานี้ ใช่ โอเค น่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นขานี้ครับ ที่มันลงกาวอยู่นะครับ พอมันลงกาวอยู่นะครับ เราก็เลยทำการยกตัว IC ที่เราบอกตั้งแต่แรกนะครับ คือเอาออกปุ๊บ พอเราเอาออกแล้วเนี่ย เราก็มาทำการวัดที่ขา gate อีกทีหนึ่งครับ ว่ามันหายกาวหรือเปล่า ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนเราวัดนะครับ มันคือเทียบกาวก็คือเป็นกาวนะครับ เราก็เลยเอาเดอ IC 8510 ออกนะครับ แล้วเราก็มาเทียบนะครับ เอามิเตอร์มาจิ้มอีกทีนึงก็คือหายกาวนะครับ ซึ่งแต่อาการนี้อย่าเอาการ์ดจอไปลองใน riser นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวการ์ดจอจะไหม้นะครับ เพราะว่าตัว IC ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวที่เอาไว้คุม MOSFET นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปลองเหมือน ที่ผมเคยลองได้นะครับ การที่จะไปลองได้เราต้องลอยเฉพาะ MOSFET นะครับ MOSFET ออกไปลองไม่เป็นไรครับ แต่ห้ามเอา IC ออกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดการช็อตวงจรขึ้นนะครับ เพราะว่าตัว IC เนี่ย มันจะเป็นตัว control ขา gate นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมันจะ เขาเรียกว่ามันจะพันสัญญาณบวกลบไม่ได้เนาะแล้วมันจะพากันช็อตกันละนาว ผมไม่รู้ช็อตขนาดไหนนะ ถ้าอยากรู้ก็ต้องลองนะครับผม เพราะผมไม่เคยอยากเสี่ยงลองนะครับผม โอเค พอเราตัวนี้มาเราก็เลยทำเหมือนที่เราบอกไปนะครับ เราก็เลยเอา 8510 มาใส่นะครับ แล้วก็เท่าที่ test ให้ดูก็คือใช้งานได้นะครับ ก็ถ้าใครที่มีอาการการ์ดจอรุ่นประมาณนี้ที่เป็นบอร์ดลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้ด้วยกันได้ทุกรุ่นนะครับ แต่ต้องเป็นบอร์ดลักษณะแบบนี้นะครับ ทั้งเป็นพวก RX 470 หรือว่าเป็น3ใบพัด2ใบพัดก็ได้ Red Devil ก็เป็นบอร์ดทรงนี้นะครับ เราก็ มาลองวัดเหมือนกันนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าบอร์ดทรงนี้จะมีอีกตัวนึงก็คือเป็นของ ASUS นะครับ เป็น RX เหมือนกันนะครับ เป็น RX 470 หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้นะครับ แต่บอร์ดของเขาจะทรงลักษณะแบบนี้ ก็ ถ้าบอร์ดของใครที่เป็นทรงลักษณะแบบนี้ใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ หลักการการซ่อมเหมือนกันเป๊ะๆนะครับโอเคก็คลิปนี้เป็นคลิปงานซ่อมที่ดูแล้วก็ผมว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับแต่ไม่รู้จะมีประโยชน์กับคนอื่นหรือเปล่า ก็เอาไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กันไป โอเคไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับ